รีบไปเปลี่ยนชุดสิ
ถึงมีกฎบ้าๆแบบนี้ขึ้นมานะ
ขอความร่วมมือแค่เนี้ยไม่ได้หรือไง
ใครทำไม่ได้ก็ลาออกไปสิ
เห็นแก่ตัวที่สุด
อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ทำมาเป็นอารมณ์เสีย
ฉันมีความคิดที่ดีกว่านี้นะคะ
ฉันไม่ได้ขอความคิดเห็นจากเธอ กระโปรงยาวเกิน10 เซนจ่ายค่าปรับมา 1,000 บาท
อะไรนะคะ
จ่ายมาสิกฎก็คือกฎ
ค่ะ นี่ค่ะ
ไปทำงานได้ละ
ค่ะ
นี่เขาทำอะไรกันอยู่หรอ
ก็เป็นกฎใหม่ของบริษัทสิ ต่อไปอ่ะผู้หญิงเรามาทำงานอ่ะต้องใส่กระโปรงสั้นๆรองเท้าส้นสูง ไม่อย่างนั้นอ่ะเธอโดนปรับแน่ อ๋อว่าแต่เธอมาใหม่เหรอ เธอถึงไม่รู้เรื่องกฎพวกนี้เลยอ่ะ รีบไปเปลี่ยนชุดสิ ถ้าไม่อยากโดนหักเงินอ่ะ
นี่มันอะไรกัน ทำไมบริษัทถึงมีกฎบ้าๆแบบนี้ขึ้นมานะ
คนต่อไป มาสิคนต่อไปอ่ะ
ที่ทำงานกูอ่ะผู้จัดการโคตรได้ใจเลยว่ะ ใส่กระโปรงสั้นๆผิวขาวๆอย่างเงี้ยนะ มึงต้องย้ายมาทำงานที่ออฟฟิศกูละ เออเดี๋ยวกูถ่ายให้ดู
นี่นายทำอะไรอ่ะใครอยู่หน้านายถ่าย
อะไรเนี่ยเธอเป็นใคร ผู้หญิงแต่งตัวใส่กระโปรงสั้นแบบนี้เขาตั้งใจให้ผู้ชายมองอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เธอมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าอย่ามายุ่งเลย อีกอย่างอ่ะฉันไม่ได้ถ่ายเธอสักหน่อยทำมาเป็นอารมณ์เสีย
เห็นแก่ตัวที่สุด
ผู้จัดการเป็นคนตั้งกฎนี้ขึ้นมา ใครทำไม่ได้ก็ลาออกไปสิ
ที่ฉันให้พวกเธอใส่กระโปรงสั้นเนี่ยเพื่อกระตุ้นให้ผู้ชายในบริษัทเรา มีแรงจูงใจในการทำงานไง ทุกวันเนี่ยผู้หญิงในบริษัทเราเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนี่ขอความร่วมมือแค่เนี้ยไม่ได้หรือไง แล้วนี่ ทำไมเธอถึงแต่งตัวแบบนี้เนี่ย
ผู้จัดการคะพอดีเธอเพิ่งมาทำงานวันแรกอะค่ะ
ส่วนเธออีกคน ทำไมใส่กระโปรงยาวเนี่ย ไม่ใช่พนักงานใหม่เนี่ย
คือดิฉันไม่ค่อยสะดวกใส่สั้นนะคะใส่สั้นแล้วไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะ
ฉันไม่สนนั่นมันก็เรื่องของเธอฉันจะหักเงินเดือนเธอ 2,000 บาท ฉันทำเพื่อประโยชน์ของบริษัทอะนะ
ค่ะ
อ๋อเธอพนักงานใหม่ใช่ไหม นี่ของขวัญสำหรับพนักงานใหม่ เป็นไง ดีใจมากใช่ไหมที่บริษัทเราเนี่ยมีสวัสดิการดีๆให้พนักงานหญิงอะ
โหผู้จัดการสุดยอดไปเลยนะครับผมนี่นับถือเลย
แน่นอนอยู่ละระดับชั้นละไม่มีใคร กล้าขัดคำสั่งฉันหรอก
เชิญครับผู้จัดการ
เดี๋ยวก่อนสิ ผู้จัดการก็นิสัยแย่แบบนี้แหละชอบบงการคนอื่นอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
เธอปวดท้องเหรอ
ใช่พอดีฉันมีรอบเดือนอ่ะแถมปวดท้องอีกด้วย
แล้วเธอก็ไม่อยากใส่รองเท้าส้นสูงกับกระโปรงสั้นๆแบบนี้ใช่ไหม เพราะว่าไม่มีความมั่นใจ
ใช่
ผู้จัดการคะ
วันเนี้ย เธอแต่งตัวดูดีมากเลยนะ ดีเลย เดี๋ยววันเนี้ยหัวหน้าบริษัทใหญ่จะเข้ามาดูงานที่บริษัทเรา เธอเดินข้างฉันแล้วกัน
ได้ค่ะ
เยี่ยมมากครับ
น้ำได้แล้วนะคะ
หัวหน้าครับ เป็นไงบ้างครับ ชุดพนักงานของเราเนี่ยเด็ดมากไหมครับ
แบบนี้แหละครับที่คุณเรียกว่าชุดพนักงานอะ
พอดีว่าผู้จัดการของเราเนี่ยได้ตั้งกฎขึ้นมาใหม่ค่ะ ให้พนักงานหญิงทุกคนใส่กระโปรงสั้น แล้วก็รองเท้าส้นสูงมาทำงานค่ะ
เยี่ยมเลยนะครับผู้จัดการพร้อม ต้องให้ได้แบบนี้สิ
หัวหน้าว่ากระโปรงเนี่ยสั้นพอหรือยังครับหรือว่าต้องสั้นกว่านี้
แต่ว่าฉันมีความคิดที่ดีกว่านี้นะคะ
นี่หุบปาก ฉันไม่ได้ขอความคิดเห็นจากเธอ
แต่ผมเห็นด้วยกับเขานะครับ เอาละครับทุกคน เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักหัวหน้าที่มาจากสำนักงานใหญ่ นี่ครับคุณดา
อะไรนะครับ นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าครับ
ต่อไปนี้เนี่ยฉันจะให้พนักงานชายทุกคนรวมถึงผู้จัดการด้วย ต้องใส่กระโปรงสั้นๆ แล้วก็รองเท้าส้นสูงแบบนี้มาทำงานทุกวัน ไหนๆเนี่ยพวกผู้ชายก็ชอบกันแบบนี้อยู่แล้ว ต่อไปจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิง แล้วถ้าใครไม่ทำตามกฎที่ฉันตั้งขึ้นมาแล้วก็ ฉันจะหักเงินเดือนคนละ 5,000 บาท
โอ้ยถ่ายคลิปเก็บไว้เร็วๆๆถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายเลยนั่นน่ะรองเท้าใส่เยอะๆ